หยางเซิงกล่าว ขอถามบุรุษผู้นี้ไฉนจึงมาถูกแขวนตากลมเย็นณที่นี้ วิญญาณโทษกล่าว โฮ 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 ฉันเจ็บปวดทรมานมาก เท้าทั้งสองข้างยืนไม่ค่อยติด เจ็บเหลือหลาย ถูกแขวนหัวทิ่มจนท้องไส้ทั้งหมดจะอาเจียนออกหมด ฉันอยู่เมืองไทยน้ำ ตอนมีชีวิตอยู่ เพราะเหตุว่าอาฉันไม่มีลูก ฉันเลยถูกอารับเอาไปเลี้ยงตั้งแต่วัยเยาว์ เรียกอาเป็นพ่อ ได้รับการชุบเลี้ยงจากท่าน และได้รับการศึกษาถึงชั้นมัธยม ท่านเปิดร้านสรรพสินค้า อยู่ในบ้านท่านเอง มีเด็กผู้ชายเพียงฉันคนเดียว อาจึงรักใคร่ฉันมาก ฉันมีอำนาจเต็ม บริหารกิจการของบริษัททั้งหมด ต่อมาเมื่อฉันมีอายุได้ สามสิบเจ็ด ปี มีเพื่อนบ้านคนหนึ่ง บอกฉันว่าตัวฉันไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของอา ในใจจึงเกิดความคิดไม่สุจริตขึ้นมาทันที ว่าถ้าได้กลับไปอยู่ข้างๆตัวของบิดาบังเกิดเกล้า แล้วน่าจะดีมาก จากนั้นก็แอบขนย้ายเงินทองไปยังบ้านบิดาบังเกิดเกล้า บิดาผู้บังเกิดเกล้าก็มิได้ห้ามปรามแต่อย่างไร แล้วยังยุให้ขายเลหลังสินค้า มีค่าส่วนใหญ่ในบริษัทอีกด้วย และให้เซ็นเช็คไปเป็นจำนวนมาก แล้วก็หลบหนีจากบ้านของอา กลับไปอยู่กับบิดาบังเกิดเกล้า เสพสุขอย่างผู้ดีมีเงิน เมื่ออาได้รู้เห็นเหตุการณ์นี้แล้ว ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเจ็บช้ำน้ำใจ ด่าสะบั้นหันแหลก เมื่อเช็คครบกำหนดเวลาสั่งจ่าย จึงไม่สามารถจ่ายให้เขาไปแม้แต่ฉบับเดียว เจ้าหนี้มาทวงตามหนี้ถึงบ้านกันชุลมุนกันหมด เพราะเช็คที่จ่ายไปอยู่ในนามของอา อาถูกเร่งรัด ไม่มีทางออกถึงกับฆ่าตัวตายด้วยความแค้น วิญญาณล่องไปแดนนรกไปฟ้องร้องต่อท่านยมบาล กล่าวหาโทษฉันกับบิดา ท่านยมบาลรับเรื่องไว้พิจารณา หลังจากตายไปแล้วหนึ่งปี ฉันและบิดาเกิดป่วยไข้ขึ้นพร้อมกัน ทรัพย์สมบัติใช้จ่ายหมดเกลี้ยง อาการป่วยหนักจนถึงแก่ความตาย วิญญาณตกถึงยมโลก ฉันจึงได้รู้ว่าโดนหักอายุไข ยมบาลขุมที่สามพิโรธยิ่งนัก ตัดสินให้ฉันอยู่ในนรกแขวนหัวทิ่ม ได้ยินว่าบิดาบังเกิดเกล้า ก็ถูกตัดสินให้เข้าไปรับโทษที่คุกอื่น พัสดีกล่าว ไอสัตว์ทรยศ เอาชุบเลี้ยงจนเติบใหญ่ ไม่รู้จักทดแทนบุญคุณ กลับมาเปลี่ยนใจในกลางทาง กลับตาลปัตร อันดับศักดิ์ศรีแห่งทำนองคลองธรรมของโลกมนุษย์ ดังนั้นจึงตัดสินให้มารับโทษที่นี่ แล้วจะพูดอะไรอีก ให้นายทหารคุมตัวกลับไปทำโทษ ปลดวิญญาณโทษสองตนด้านซ้ายนั้นลงเสีย ให้สารภาพต่อท่านหยางเซิง เพื่อเขียนลงเที่ยวนรก นายทหารกล่าว ขอรับคำบัญชา เอาตัววิญญาณโทษมาแล้ว พัสดีกล่าว รีบบรรยายความชั่วที่ได้ก่อไว้ต่อท่านหยางเซิงแห่งสำนักเซียงตึ้งแห่งเมืองมนุษย์เสีย วิญญาณโทษกล่าว ขณะนี้ตัวข้าพเจ้าแสนที่จะเจ็บปวดทรมาน ถูกทำโทษโดยการแขวนเอาหัวทิ่มทุกวันทุกวัน มีปากก็พูดไม่ออก ในตาทั้งสองข้าง จวนจะถลนออกนอกเบ้าแล้ว ข้าพเจ้าเกิดอยู่ที่เมืองไทตง มีครอบครัวแล้ว ต่อมาได้รู้จักสนิทสนมกับหญิงสาวนางหนึ่ง และเกิดมีการสมสู่ได้เสียกันขึ้น จากความลับกลายมาเป็นความเปิดเผย เนื่องจากหญิงสาวผู้นั้นบิดาเสียชีวิตไปแล้ว มีเพียงมารดาที่มีอายุ สี่สิบ ปีเศษๆอยู่เท่านั้น รูปร่างหน้าตาก็หมดจด พอไปวัดไปวาได้ ข้าพเจ้าคอยหาโอกาสไปบ้านของเธอ ใช้วาจาอันอ่อนหวานกล่อมเกลี้ยว เมื่อโดนข้าพเจ้าโน้มน้าวเล้าโลมต่างๆนานา ก็เลยเสียความเป็นแม่ไม้ที่สงวนตัวสงวนใจ ตกเป็นของข้าพเจ้าไป ไหนๆมันก็เป็นไปแล้ว ก็เลยให้มันเลยไป จึงค่อยๆกลายเป็นเรื่องเปิดเผยขึ้น ได้เสพสุขสารพัดทุกอย่าง เพราะการหลงไหลในทางคาวโลกี จนถอนตัวไม่ขึ้น หลังจากนั้นก็เกิดอุบัติเหตุทางรถขึ้น จักรยานยนต์ที่ข้าพเจ้าขี่อยู่นั้น ถูกชนจนแหลกละเอียด ตัวข้าพเจ้าสลบหมดสติไป ระหว่างสลบสไลนั้น ถูกทหารหัวควายหน้าม้า เอาโซ่เหล็กล่ามตัว คุมส่งยมโลกผ่านกระจกกรรมวิเศษ ปรากฏร่างเดิม ลักษณะอุบาทน่าเกลียดน่าอายเป็นยิ่งนัก ท่านยมบาลพิโรธมาก ตัดสินให้ตกเข้านรกแขวนหัวทิ่มสามสิบปี ขณะนี้รับโทษมาเพียงสองปีเศษ วันข้างหน้ายังยืดยาวมาก ไม่รู้ว่าวันไหนจึงจะพ้นทุกข์ พัสดีกล่าว ไอสัตว์ คนกลายเป็นไก่เป็นหมา ไม่รู้จักพ่อแม่ เรื่องบ้ากาม เป็นเรื่องสุดยอดแห่งความชั่วร้ายทั้งหมด การไปมั่วหญิงสาว โทษนั้นก็ไม่เบาอยู่แล้ว ยังบังอาจล่วงล้ำคืบเข้าไปอีก ทำลายแม่ไม้ที่รักษาเนื้อรักษาตัว อย่างถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ทำให้แม่ลูกร่วมกันมั่วกาม โทษนี้สมควรให้ตายเป็นพันครั้ง เมื่อครบการลงโทษแล้ว จะต้องตกเข้าไปนรกโลกัน ไม่มีวันผุดวันเกิดตลอดไป พระจี้กงกล่าว ไม่รักษาวัฒนธรรมอันดีงามของมนุษย์ห้าประการ ทำลายศีลธรรมของชาวโลก ถ้าไม่รู้จักเคารพครูบาอาจารย์ ใช้คำหยาบคายต่อผู้ใหญ่ หรืออกตัญญูต่อบิดามารดา หรือทำให้แม่ลูกมั่วในกามเดียวกัน นรกแขวนหัวทิ่ม เพียงเป็นที่ลงทัณฑ์แห่งน้อยๆเท่านั้น นรกอาปี วงเล็บ นรกโลกัน วงเล็บปิด จึงจะเป็นที่ฝังตัวที่แท้จริง ชาวโลกควรรู้สำนึกตัวโดยเร็ว เพื่อที่จะไม่ต้องมาตกลงในนรกนี้ วันนี้หมดเวลาแล้ว เราศิษย์อาจารย์จะกลับละ ยางเซิงกล่าว ขอขอบคุณที่ท่านพัสดีและนายทหารให้การแนะนำมาก เราจะกลับสำนักกันแล้ว ขอลาท่านทั้งสองละ พัสดีกล่าว มิกล้า สิ่งใดไม่รอบคอบ ขอท่านอาจารย์ และท่านยางเซิง โปรดอภัยด้วย พระจี้กงกล่าว ไม่ต้องเกรงใจ ยางเซิง รีบเตรียมตัวกันเถอะ ยางเซิงกล่าว กระผมนั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์ กลับเถิดครับ พระจี้กงกล่าว สำนักซี่เฮียงตึ้งถึงแล้ว หยางเซิงลงจากดอกบัว วิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม